เฮ้ยรถซีรถซีโอ้โหโอ้โห
ไม่หมดเดี๋ยวเลยคนไปล่างไป
เฮ้ยมาถึงก็โดนเลยวะ นี่ไง เฮ้ยสูตรอะไรวะเนี่ยกลางสามเลยเหรอ
กลางสามคนแก๊กออฟเลนนี่
เฮ้ยมันเดินไปเคลียร์ให้เพื่อนเปล่า เทคนิคเทคนิค
เจ๊
ให้มันเดินมางั้นเลยวะ เฮ้ยล่างสาม โฟเรนกูโดนได้แล้ว ก็เถื่อนเลย
วิ่งโคตรเร็วอ่ะ เฮ้ย
ฟิกเกอร์เลย
เล่นบ้าจริงกว่าเรา
แก๊ก
เที่ยวนะชีวิตสุขสบายมั้ง
แก๊กไม่ดึง เฮ้ยมันลุมแก๊กกันวะ เอาดินี่ไงเฮ้ยใครมันวับวับเลยวะ เฮ้ยโหดีหน่อยเอาฟิกเกอร์เลย
ตาย
หน้าทีมก่อนวะ ขอเวลสี่ก่อนได้ไหม สีแล้วสีแล้ว นี่ได้คิวอะเฮ้ยได้
เอาแล้วเราได้ด้วย
มันพ่นเปี้ยนอะไรเลยล่างกันเต็มเลยวะ ไอ้แก๊กโผล่บนแล้ว
นี่อะไรครับ เออเออ กูอยู่ตัว เฮ้ยมึงมีโดดอีกรอบวะ
เฮ้ยกูโดนมาไหมแล้ว
แต่นี่อยู่แล้วเนี่ย
นี่ดูดแวนขู่
กูรู้แม่งยังไม่ทันมาเลย มึงโดนเล่นแล้ว
เฮ้ยแก๊กอยู่ในพุ่มเว้ย หันนะ ชัดเจนเลยอย่างงี้ ล้างเดี๋ยว เดี๋ยวกูไม่ได้จะกดโดดกดผิด
เดินผ่าน
นี่ไงดูดเลือดเลย
ร้องไม่เลยมึงไม่วาร์ปมาไว้มึงวิ่งมาทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ย เรียกว่า อนุรักษ์
วาร์ปมันใช้ได้กี่กัน
เฮ้ยเจ็บดีนี่หว่า
แต่มึงมีเลน ครับ
เฮ้ยเอาป่ะเอาป่ะ เฮ้ยเอาไม่ได้แล้วเว้ย
คือแบบ
โอ้แวนเจ็บอยู่นะเฮ้ยโดนดิ โดนสามไหม เฮ้ย ผมไม่โดน
ก่อน
ชิบหายแล้วลิงไม่มีดูดว่ะเอ้ยไม่มีล้างว่ะ เฮ้ยตายได้ไงวะเนี่ย
ต้องวิ่งเข้ามาตายอีกรอบไง แฟนไม่ใช่แพ้ก็
หายเลย เฮ้ยได้บนไหม
นี่มันแรงอะไรวะเนี่ยมันเริ่มจะหาแล้ววะ
เฮ้ยกอเลียสกอเลียส ไปล่างกันแล้ว
เหลือตัวเดียวเฮ้ยมีปู เฮ้ย
เฮ้ยมันดึงแล้วมันดึงแล้ว
หลักเลย เลย ปุ๊บไป ทำไมแทงไม่ตายวะ
มันดึงยังวะ
น่าจะมันน่าจะออกปะ
ใครวะ
ดูเดินแบบอ๋อ เด็ด
มันยังเดินวาร์ปอยู่เลยมันจะออกได้ไงวะ
กูเวลา
ไปคู่เลยเงี้ย
ไปมันก็ฆ่าเด็กคน ยับเดียวเออ
ดึงเหรอดึงเหรอล้างแล้ว ทีเดียวโอ้โหไม่ตาย
เรียบร้อย
อ้าวไม่รอดแล้ว เฮ้ยมีโดดไหม ถ้าโซโล่ได้ก็เรียบร้อยครับ มันหมดฤทธิ์แล้วเนี่ย
เฮ้ยแก๊กดึงกู
เฮ้ยดึงแล้วเหรอ
ใช่ใช่ แว่นตัวตีบ้า แจ็ค
ยังโดดไม่ได้ยังโดดไม่ได้
領域展開。
เฮ้ยรถซีรถซีโอ้โหโอ้โหหมด <laughs> เรียบร้อย นี่ไงโอ้โห เฮ้ยช็อตเด็ดกีฬา หาแล้วแมปมืด ล้างสิบวิ โอ้โหเต็มเลยโดดสาม สวยจัด รีบปาดหน่อยไหม ไม่เลือดไม่ลดเลยวะ อ้าลดแล้วตายเลย <laughs> โยนไป
ไอ้เรื่องไปรถไว้เยี่ยครับ
<laughs> ชัดเจนเลย
เที่ยวที่สู้สู่โลกไอ้เหี้ยแต่ตังค์ไม่โคตรเยอะ
<laughs> มันรวยเองวะ
ทำได้ไงวะ
เฮ้ย ทางไหนวะ บนสองเนี่ย เอาจบอย่างงี้ ร้อย <laughs> ง่ายไหมวะ โอ้ยเดี๋ยวปั๊มที
แล้ว
เฮ้ย ง่ายดีนี่หว่า เฮ้ยมันเร็วไปวะอย่างเงี้ย